สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋าวันที่ลมหนาวเนาะมื้อนี้แห้งกะลมแห้งกะหนาวพี่น้อง กำลังเตรียมอาหารเมนูจะทำไปถวายพระ อยู่วัดป่าถวายเพลนะจ๊ะ หลังจากที่พากันไปลักเฮ็ดมาเป็นอาทิตย์ ก็เลยเซตอาหารไปถวายพระพี่น้องเนาะ
เอาเป็นตัวแทน
อืม วันนี้ก็จะมีเมนูอ่า ผัดกะเพราหมูแล้วก็แกงพะแนงหมูนะจ๊ะ
จ้า
ซอยหมูแล้ว หุงข้าวเนาะหุงข้าวเต็มหม้อ เตรียมของเรียบร้อยพี่น้อง ใบกะเพรา โหระพา ถั่ว เขือพวง กุ้ง ปลาหมึกนะจ๊ะ สิผัดกะเพราแล้วก็แกงพะแนงหมูเนาะ
ผมยันบอก
กระเทียม
ยันคนทางใจแหละ
ตามด้วยพริก
เฮ็ดอันนั้นเดียวมากล่องเฮ็ดเป็นสัตว์เป็นสัตว์
เห็นบ่เห็น
มีถ่านแล้วก็มีแบบทรายมีหินแล้วก็มี
เขา มันลบหน่อยมัน
พอแล้วซ้ำนี้แล้ว เนาะ ตำพริกกระเทียม ใส่น้ำมันลงไปเนาะ มื้อนี้ก็ลมหนาวหนาวพี่น้อง ผัดกะเพราก็จะจี๊ดจ๊าดนี่ ลมแห้งแห้ง ผัดให้หอม หลังจากนั้นเราก็จะเอาหมูลงไป กะเพราหมู กะเพรารวมทะเลกับมีกุ้งมีปลาหมึกเนาะ อืม เอาถั่วลงไปนะจ๊ะ จะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงเพราะเป็นสีสันพี่น้อง ตามด้วยซอส ฝาเขียว ตามด้วยน้ำตาล ตามด้วยรสดี ใส่ผงนัวนิดหน่อย หมูสุกแล้วเราก็จะเอากุ้งลงไปนะผู้ชม กุ้งตัวใหญ่อย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวจะตามด้วยปลาหมึกปลาหมึกนะลวกน้ำอุ่นไว้แล้ว อืม กุ้งเน้นๆนะจ๊ะ กะเพรารวมทะเล กุ้งตัวโตๆ ไปกินร้านอาหารเขาเจ้าใส่กุ้งบ่เกินสองโตเด้ จานละห้าสิบบาทแล้ว อาหารทะเลมันแพง
เราจะไทยไม่ครบได้
อื้อหือหอมท่านผู้ชม
วันนี้
อืม กุ้งบ่ต้องแบบ
มันแรก
มันสุกเกินมันสิแข็งเนาะ สุกแบบพอดีนุ่มๆอ่ะนี่
เขียดออกไปชวนทำ
กำลังเด้งแล้ว บ่าวหมีก็จะใส่อ่า ปลาหมึกลงไป อันนี้เป็นปลาหมึกกล้วยพี่น้องลวก น้ำเรียบร้อย เพราะบ่ย่านสีมันดำเนาะ นี่
จังวันนี้นะเขาเขียนมันอยู่แค่นี้
อืม กุ้งตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ อืม บ่าวหมีก็จะตามด้วยกะเพรา ลงไปหอมๆแบบจุกๆนะจ๊ะ แล้วก็จะตามด้วย ซอสหอยลงไป อืม ทำง่ายๆ กับข้าวสไตล์บ่าวหมีนะจ๊ะ กะเพราหมูสับ กุ้งเน้นๆ กุ้งปลาหมึก ปลาหมึกก็ใส่เป็นโตๆได้พี่น้องนี่ ปลาหมึกเนาะ บ่ได้มีการหั่นนี่ ใส่เป็นตัวๆ แต่ปลาหมึกมันลวกสุกแล้ว อืม เรียบร้อยแล้วจ้า เมนูหนึ่งเนาะ อันนี้จะเป็นผัดกะเพราหมูรวมทะเล แบบจุกๆนะจ๊ะ ว้าว ตักใส่หม้อเดี๋ยวจะแกงพะแนงต่อ อย่าไปตักเบิร์ดเดอร์ตักแบบเออเอาจงไว้แนวไว้ให้เขาเจ้ากินมันหลาย อยู่หันอยู่วัดป่านะมีเมสซีเมสซีจากองค์สามบ่
โหดสาม
เมสซีสามองค์ และก็เนนจากองค์
สามหัวสี่แต่เน่นเนาะ
ประมาณสามสี่องค์ และก็หลวงพ่อ สามบ่
นะคะ รสชาติอันนึงเนี่ยกูมีจะก้าวเลยที่สอง
กับประมาณสามนะจ๊ะพอกับข้าวกับสิพ่ออยู่บ่ได้เฮ็ดหลายพี่น้องมื้อนี้
ไม่เลือกไอ้เขียวน้อยเลือกโรงเรียน
อืม พอแล้ว อันนี้ไปเทใส่เอ่อ หาถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่มา เมนูต่อไปนะจ๊ะ ใส่กะทิลงไป
ใช่
บางคนก็เอิ้นว่า แกงเผ็ดหมูพี่น้อง
ผมมุ่นแม่เพื่อน
แต่ว่าอันนี้จะใส่อ่าพริกแกงนะจ๊ะ ใส่พริกแกงลงไป รสชาติก็จะออก หวานมันเค็มนิดหน่อย นะจ๊ะ ละลายพริกแกง
เย็นแล้วก็มาหมู่แล้ว
ละลายพริกแกงใส่น้ำกะทิ การเฮ็ดกับข้าวเลยก็สูตรไผสูตรมันนะจ๊ะ บ่มีจะใส่น้ำตาลลงไปแต่ว่าใส่น้ำตาลทรายเลยเนาะ อืม อืม พริกแกงละลายพริกแกง อย่ามากดน้ำอุ่นให้แน่แก้วหนึ่ง ผัดพริกแกงก่อนนะจ๊ะ หอมหอมมันมันๆกะทิ บ่มีก็จะปรุงรสด้วยด้วย รสดี ตามด้วยผงนัว จะใส่เขือพวงลงไปเลย พอหมูมันสุกไว
โอ้ยอยู่ในป่านี่มันคือคนอยู่ที่
ใส่น้ำอุ่นนิดหน่อย
ไม่คือสัตว์
มะเขือพวงเริ่มสุกแล้วเราก็จะเอาหมูลงไปนะจ๊ะ พอหมูน่ะบ่ต้องอัน ให้มันสุกดนเนาะ มันจะแข็ง อืม เพราะฉะนั้นใส่น้ำหลังในหมูนี่ อืม ทำง่ายๆสไตล์ใครสไตล์มันเนาะ การทำกับข้าวไม่มีคำว่าสูตรตายตัว แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้ใส่อยากใส่หยัง ได้หมดนะจ๊ะ
นี่
อืม หมูกำลังสุกนุ่มๆนะจ๊ะ
เข้าอยู่คอยว่าเกลือมานี่นั่น
บ่หมี่ก็จะโรยด้วย
อันนี้ป่านี่นะก้าง
พริก แดงลงไป เพิ่มสีสัน อืม อันนี้เป็นเนื้อสันคอแทรกมันนะจ๊ะ นุ่มๆ เต็มปากเต็มคำ ชิ้นโตๆ บ่มีจะโรยด้วย ใบมะกรูดซอยลงไปหอมๆนะจ๊ะ ตบท้าย อืม แล้วก็จะโรยด้วยโหระพาอีกทีหนึ่ง อืม แล้วบ่มีก็จะตบท้ายด้วยกะทิ เพิ่มความมัน อืม รสชาติมันก็จะหอมมันกะทิ ออกหวาน เค็มนิดหน่อยนะจ๊ะ เหมาะกับการกินกับข้าวสวยร้อนๆ อืม ท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ วันนี้จะไปถวายเพลว่าสิไปหลายมื้อล่ะ แต่ว่านั่นนี่นั่นนี่ ยากบ่มีเวลาเนาะ แต่ว่าใส่มะเขือมันก็สิแซ่บเด้ อันนี้บ่มีใส่เป็นเขือพวงนะจ๊ะ อืม อาหารที่อันไหนที่แบบกินแล้วแซ่บ ก็คือสามารถเฮ็ดได้ อันไหนที่บ่มักกินแล้วคือคือบ่เฮ็ดเด้ แล้วก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ คือประเภทดิบพวกลาบก้อย
ใส่ถุงยางอยู่บ่เนาะ
เนื้อหยังสิบ่มีบ่กินคือบ่บ่เฮ็ดเนาะ อืม เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ๋า นี่
โอ้จักมันเที่ยวอยู่
เรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟ ว้าว อุ้ย อื้อหือ
ว่าเบื่อ
อุ๊ยน่ากินจัง ขอซีมก่อนนะ
เบื่อเลยนะ
อือหือ อร่อยจัง แล้วตักได้เลย กับข้าวมันนี่ก็ว่ามีสองอย่างกับบ่สองอย่างนะพี่น้อง ก็มีส้มผักเนาะ อันนี้จะเป็นส้มผักอ่ากะหล่ำกับต้นหอมเนาะ พระเมซีเนนแล้วก็พระสามพากันเลยสามถุงพี่น้องเนาะ แล้วก็มีอันผลไม้ มีส้ม มีแอปแอปเปิลแล้วก็มีมะฮุ่งสุกเนาะ ก็น่าสิพออยู่ ตอนแรกก็ชวนสาวันไปเมื่อวานนี่วันพระ เพื่อนบอกว่าวันพระน่ะคนหลาย มีคนไปถวายหลายแล้ว ก็เลยว่าเปลี่ยนเป็นมื้อนี้เนาะ ตักอีกแต่ว่าเฮ็ดไปแต่ละเทื่อละเพิ่นมักเด้เพราะว่าอาหารประเภทอ่า อาหารประเภทผัดหรือว่าอาหารไทยจังซี่ล่ะเพิ่นบ่ค่อยได้กินแล้วก็บ่มีไผถวาย วัดเพิ่นน่ะเป็นวัดป่าพี่น้องที่อำมาลาไปชาววันไปอะล่ะ วัดป่าน่ะ ส่วนใหญ่ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็เข้าไปบิณฑบาตอยู่ในหมู่บ้านพุ่นเนาะ
เบิดบ่ตัวนี้
แต่ว่าตอนเพล
เบิดบ่ตัวนี้
เอาเบิดลงเทลง เทลงไป
ตรงจ้ะ
ตอนเพลน่ะเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกินเอง
ก็ว่าโต
ขวดลงเบิดอะไร อุ้ยหอมพี่น้องพอ อันนี้เป็นผัดกะเพรานะจ๊ะ รวมทะเลมีกุ้งมีหมึกพี่น้อง
อยู่กับปุกน้ำหลัง
เต็มปากเต็มคำเพราะว่าหมึกกะเป็นโตเลยเด้
ก่อนเด้
อืม อันนี้จะเป็นแกงพะแนงของเรา หรือว่าแกงเผ็ดหมูนั่นเอง ข้าวหมดหม้อแท้พี่น้องจ้า ส้มผัก สามถุง นั่งห่างกันด้วยใส่กัน ตั้งแต่สิบโมงสิบโมงกว่าพี่น้องไปพุ่นก็พูดแหละ สิบโมงครึ่งแล้วก็เตรียม เพราะเพิ่นกับสันเพลประมาณสิบเอ็ดโมงนะจ๊ะ ไปท่านอยู่ก่อนจะไปก็โทรบอกเพิ่นแล้ว ไอ้สวรรค์โทรบอกเมื่อเช้านี่ว่า บ่ต้องอ่า ทำกับข้าวหรืออาหารอย่างเพราะว่าเตรียมไว้จะพีไปเบิดแล้วเนาะจะไปทำอ่า ถวายพาเพลอยู่วัดป่า แล้วนะบ่ ไปกะแม่น้องเมยสาวัน บ่าวหมีแล้วก็ ยายมานะจ๊ะ เนาะ วัน ครับ ปะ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 ขึ้นซ้ายแล้วไปก่อนนะผู้ชม สบายดีไปพ้อกันอยู่วัดพุ่นแหละพี่น้องจ๋า เนาะ